สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเล่าเรื่องเกี่ยวกับการกระโดดหน้าต่างของเพื่อนเรานะครับ มีณวันหนึ่ง เพื่อนของเราในห้อง เขาได้โกรธเพื่อนในห้องจนเขาทนไม่ได้ เขาก็ได้กระโดดหน้าต่าง เวลาเขากระโดดลงไป เขาได้ตะโกนเสียงดังอย่างมาก จนเพื่อนในห้องของเขา พากันกลัว จนตัวพวกเขาสั่นนั่งร้องไห้ เวลาพวกเขากลับบ้าน พวกเขาก็ได้แต่คิดว่าคืนนี้จะทำอย่างไรดี ถ้าเพื่อนคนที่กระโดดหน้าต่างจะมาหาพวกเขา ถ้ามาเขาจะทำอย่างไรดี เพราะกลัวว่าเพื่อนคนนั้นจะโกรธ แต่เวลาผ่านไปประมาณหนึ่ง เขาได้นอนฝันว่าเพื่อนคนที่กระโดดหน้าต่างนั้นได้มาเข้าฝัน เขาว่าฉันจะไม่ไปไหน ข้าจะอยู่ในโรงเรียนนี้ตลอดไป ถ้าไม่มีใครจะมาแทนที่ข้าได้ ข้าจะอยู่ตลอดไป ข้าจะไม่ไปไหนจากตรงนี้ เขาก็ได้สะดุ้งลุกขึ้นมาเขากลัวอย่างมาก และเวลาตอนเช้า เขาได้ไปโรงเรียน เขาได้พูดเรื่องที่เขาฝัน เขาได้บอกพวกเพื่อนๆของเขา แต่เวลาเขากำลังเล่าอยู่นั้น เขาได้ยินเสียงมาจากตรงหน้าต่างว่า ฉันจะไม่ไปไหนจากตรงนี้ เวลาพวกเขาได้ยินเสียงนี้ พวกเขาพากันกลัวอย่างมาก จนพวกเขาพากันกลัว และก็ได้ลาออกทีละคน เพราะโรงเรียนนี้หลอนอย่างมาก จนโรงเรียนแห่งนี้กลายเป็นโรงเรียนร้างที่ไม่มีผู้คนอยู่เลย เรื่องหลอนเราก็ได้จบลงแล้ว ก็อย่าลืมกดกระดิ่งติดตามเราด้วยนะครับ